โย่ให้ถามว่าผมเป็นใครผมชื่อเชฟเอ้ยคัชชาเอ้ยไม่ใช่แล้วคนละ channel แล้ว channel เขาเจริญยิ่งกว่า channel เราแล้วเย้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 บ๊บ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 วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรดีครับ เล่นเกมนี้ละกันนะครับโอเคนะครับท่านพี่น้องทุกคน ชาวไทยทุกคนนะฮะโอเคนะครับผมแจ้มนะครับใช่ไม่ใช่คัชชาแต่อย่างใดนะฮะ โอเค โอ เค นะคะโอเค อ้าวเพลงกู
มากกว่า 50 ล้านครั้งทั่วโลก
เพลงกู
สกายอารีนา
คราวนี้เราแต่งมาเป็นพี่กัชชาฮะ บอกให้เราแต่งมาเป็นพี่กัชชาของแท้เลย เพลง
ของ Hobby Japan และการสร้าง H1 จนถึง H2 แจกจริ
เพลงกูดับแล้ว เพลงดับกูตกเลย กูต้องได้ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน เพลงแม่งโคตรจบโคตรไวเลย โอเค เพลงมาแล้วฮะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งเลยนะฮะ ที่จะเป็นวิธี เปิดเพลงขณะเล่นแอปอื่นนะฮะ นะผมเอาเป็นเพลงที่ช้าๆนี่แหละค่ะมา อย่างน้อยเด้อเพลงมาผมขึ้นที่หนึ่งเลย โอ้ เพลงมันช่วยจริงๆนะฮะ ไปดิ อะไรอ่ะ ไม่ โอเคนะฮะสำหรับ ผมจะมาสอนโหลดเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะต้องเข้าที่ ES5 Explorer นะฮะ จากนั้นโหลดเพลงมาฮะ เข้าไปที่ดาวน์โหลดหาเพลงที่คุณมานะฮะแป๊บนึงผมขอปิดไอเฮียนี่ก่อน โอเคปิดเลย นี่นะฮะแล้วก็กด ปุ๊บไปที่เพลงนะฮะให้กดนี่ฮะ EX Media Player นะฮะกดเลย โอเคพอมันเข้ามาหน้านี้นะฮะ นี่ฮะมันจะมาเป็นยังไงเปิดเพลงให้เลยนะ แล้วมันกดออกเลยฮะ ปุ๊บ หน้า เติบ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  ย้ำอีกทีฮะผมไม่ใช่พี่คัท ผมไม่ใช่คัชชาพี่คัชชาเข้าใจไหมผมไม่ใช่พี่คัชชา ผมคืออะไร ShefZaza คนเดิมไม่มีเปลี่ยน <laughs> เธอ โอเคอะตัวมีรูปีกันแล้วครับ